ทิมบอกมาถึงนี้เลยแล้วค่ะสวัสดีค่ะกับทูลทราบฝ่าพระบาทข้าพระพุทธเจ้านายกุรวิทย์เราสุขศรีขอประธานสัมภาษณ์ลงในช่องทาง v อล์กดิจิทัลในการนี้ขอประทานอนุญาตใช้คำสามันตลอดการสัมภาษณ์ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเช่เลยค่ะมาเลยนิยามความเป็นตัวเองในสามคำอดทนมุ่งมั่นขยัน สามสิ่งที่ท่านหญิงขาดไม่ได้สามสิ่งที่ขาดไม่ได้มือถือ,อ,อสมุดบันทึกแล้วก็สุนัขค่ะเดี๋ยวนะคะมีน้องมานี่น้องมาคำพูดติดปากตอนนี้คืออืประมาณนี้มั้งคนสุดท้ายที่เพิ่งคุยแชทด้วยคือใครใครก็ได้แต่ไม่บอกหรอก หนังแอคชั่นหรือหนังโรแมนติกขึ้นอยู่แบบว่าอารมณ์ช่วงนั้นเป็นยังไงต่างหากละ่ะแต่จริงๆแล้วชอบทั้งสองอย่างนะดนตรีร็อกหรือดนตรีคลาสสิกชอบทั้งสองเรื่องไม่ได้ร้อนหรือฤดูหนาวคอสโคลห้องนอนยัง,งสิกองศา,ลาเลยอะโปรดทวิตเตอร์หรืออินสตาแกรมอินสตาแกรความสามารถพิเศษที่คนยังไม่รู้เข้า ใครที่ทำให้ท่านหญิงระมากที่สุดแม่เอร์ีแล้วก็พวกม้าแล้วก็ปลาค่ะคำถามนี้ทราบว่าหลายๆคนคงอยากจะทราบคำตอบครับเลขนำโชคของท่านหญิงไม่ได้หรอกบอกไม่ได้เดี๋ยวคนเอาไปตีหวยสิ่งแรกที่ทำตอนตื่นบันทมกดมือถือเช็คเช็คมือถือก่อนเสียงอะไรที่ทำให้ท่านตื่นบันทมพี่เลี้ย อาหารเช้าที่สเสวยประจำอาหารเช้าที่ทานประจำมีน้ำอุน่นน้ำอุ่นผสมมะนาวคอลลาเจนแล้วก็กาแฟหนังสือเล่มโปรดที่กำลังอ่านอยู่ตอนนี้ a n นนาคาริอากับ o ล u อก a มกา i ีนสิคะสุนัขทรงเลี้ยงตัวโปรด สุนัขตัวไหนทําให้ทรงปวดหัวมากที่สุดโลเลยลโลโลเมนูโปรดของสุนัขทรงเลี้ยงอะไรคะชมพูหรือสดอไมทุกชนิค่ะม้าตัวแรกของท่านหญิงแลเบนแนม้าตัวโปรดของท่านหญิงบอกไม่ได้เดี๋ยน้อยใจเรื่องที่จําได้ไม่ลืมเกี่ยวกับม้าคือตกมาแล้วขาหักแล้วมันมีสกรูอยู่สามสามตัวในเท้าซ้ายค่ะ กีฬาที่ชอบที่สุดขีม่ม้าความสนุกในการขี่ม้าคืออะไร Freedom แล้วก็ Discipline ท่านหญิงออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนเยอะมากอะเยอะจริงๆอะคนถามะัะออกมั้งหรือเปล่ากลัว,วแล้วเนี่ยจริงไหมคะ่ะหากต้องแนะนำกีฬาที่ช่วยลดน้ำหนักได้ดีที่สุดจะแนะนำกีฬาอะไรไปต่อยมวยค่ะ คุณกุลวิทย์คะไปต่อยมวยมั่งนะคะชาหรือกาแฟคอฟฟี่ p พลสขอบคุณนะคะใส่นมหรือไม่ใส่นมครับ s ุกเออเมนูที่ไม่โปรดที่สุดบ e ฟ everything about beef ปารีสหรือมิลานครับปารีสสิค่ะอาหารที่โปรดที่สุดร้านอาหารที่โปรดที่สุดในปารีสเอ่อโชยอ ประเทศที่เพิ่งไปมาล่าสุดเนเธอร์แลนด์ประเทศที่ชอบไปเที่ยวที่สุดชอบที่ไปเที่ยวที่สุดน่าจะเป็นกรีซนะประเทศที่อยากไปที่สุด South Africa พระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแปลว่าช่วงนั้นอยู่ในช่วงอารมณ์ไหนแล้วก็อยู่กับใครหรือว่าฟีลอะไร แต่จริงๆก็ชอบนะทั้งสองอารมณ์เลยทะเลหรือภูเขาโค้ชสี I love under the sea ก็จสัป i อริเอไอ้เทม่ที่ใส่อวที่สุดกางเกงแจมเปอร์เสื้อยืดแล้วก็รองเท้าหวาัวโตโต้ตตตตตตสีดๆส้นเตี้ยหรือส้นสูงคอร์ส Diamonds or Pearl? Diamonds Trousers or Dress? Trousers but depends of occasions ลูกไม้หรือหนัง Yes b r o n เท้าที่โปรดใส่ในตำหนักมากที่สุด Slipper กระตูนหัวต่อ แรงบันดาลใจที่ทำให้ท่านอยากเป็นนิสเซเนอร์คุณย่าค,ค่ะคุณตีในการทำงานของท่านหคืออ,อดทนแล้วก็มุ่งมัน่นคอลเลคชั่นไหนของซีรีส์วันรัดดีที่ท่านชอบนั้นเพอร์ e เฮเลนแ n ะเ i นร l ่ลิปกลอสลิปลิปสติกลิปสติกคะ่กคะแบงล,ลิปนูดสิคะ่คะนูสิค่ะผมตรงรือผมแตก ชอบทําสีผมหรือผมธรรมชาติเวอร์จินแทรคำถามสุดท้ายนะครับก่อนพงหญิงจะส่งไปทำงานต่อโปรดดอ,อกกุหลาบหรือดอ,อกลินลี่กุหลาบค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามสีวโยโรดิ้งแล้วก็ติดตามให้นีค่ะ Thank you